คลื่นกระแสลมเป็นเหตุ เตรียมสัมผัสน้ำค้างแข็งหรือแม่คะนิ้ง ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้บริเวณประเทศไทยของเราอุณหภูมิลดลงต่อเนื่อง อีกทั้งมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้อุณหภูมิลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส พร้อมทั้งมีลมหนาวพัดแรงตลอดทั้งวัน ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส มีอากาศเย็นในตอนเช้า บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด และจะได้สัมผัสกับแม่คะนิ้ง หรือน้ำค้างแข็งบางแห่ง โดยบริเวณประเทศไทยตอนบนอุณหภูมิจะลดลงอย่างต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สำหรับภาคใต้จะเริ่มมีฝนลดลงอย่างต่อเนื่อง ยาวๆไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมก่อนจะต้องเตรียมตัวรับมือกับฝนชุดใหม่ และฝนที่ตกหนักเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ในช่วงวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด ธันวาคม โปรดติดตามอัปเดตข้อมูลอย่างใกล้ชิด